เดี๋ยวไปกันต่อไปดูเรื่องของพายุวิภากันหน่อยเดี๋ยวขอเตือนกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะอย่างเมื่อเช้ามาเนี่ยโอ้ยฝนตกกันตั้งแต่เช้าเลยนะที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภานะเช้าวันนี้นะคะตั้งแต่ตีสี่นะคะก็ประกาศนะคะเตือนพายุวิภาฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรงนะคาดว่าพายุนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณนี้ก็ตั้งแต่ช่วงสายนะคะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันนะคะ แต่ว่าก็จะส่งผลกระทบมีฝนตกหนักมากถึงหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็ระมัดระวังนะคะทั้งพี่น้องหลายๆภาคเลยภาคกลางด้านตะวันตกด้วยตะวันออกต้องระมัดระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมค่ะโดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้วันนี้ก็คือยี่สิบสองนะท่านผู้ชมนะยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมอันนี้จะต้องเตรียมการรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมหากจำเป็นต้องอพยพรวมถึงอาจจะมีลมแรงหลายพื้นที่ด้วยนะคะโดยเฉพาะยี่สิบสองถึงยี่สิบห้ากรกฎาคมนะคะชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรื่องของคลื่นลมแรงนั่นเองอย่างฝั่งรัฐบาลเราคุณประเสริฐจันทรวงทองนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็พูดถึงพายุวิภาที่จะเคลื่อนเข้าไทยนะคะแล้วก็จะมีผลกระทบนะคะก็ต้องระวังพายุฝน ฟ้าคะนองรุนแรงก็ขอให้รอฟังประกาศจากกรมอุตุให้ประชาชนรับมือและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องในช่วงที่พายุพัดเข้าสู่ไทยส่วนความพร้อมนะคะรัฐมนตรีประเสริฐบอกว่าในพื้นที่ภาคเหนือคาดว่าจะโดนส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนก็คืออีสานตอนบนส่วนเชียงรายหลายหน่วยงานก็เตรียมพนังกั้นน้ำวางกระสอบทรายและแบรีเออร์เรามีประสบการณ์จากปีก่อนก็เอามาแก้ไขแล้วก็ขุดลอกลำน้ำไปส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องรับมือกับสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะคะ แต่อันนี้พี่น้องที่โคราชนครราชสีมานะที่บ้านยองแยงตำบลพะเนาอำเภอเมืองโคราชเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกนะคะนาข้าวก็เรียกว่าเยอะนะคะนับพันไร่แต่ว่ามีนาข้าวหลายแห่งจากในภาพเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องเห็นใจชาวนาส่วนหนึ่งเพราะว่าดินก็คือแตกระแหงเป็นสัญญาณอะไรคะของความแห้งแล้งใช่ไหมเพราะว่าฝนเนี่ยถึงช่วงมานานอ่ะเรียกว่าทิ้งช่วงมานานนับเดือนเกษตรกรหลายคนเขาก็เลยกังวลแต่พอประชาชนทราบว่าจะมีพายุเข้ามาในพื้นที่ก็เลยทำให้ชาวนาในพื้นที่บ้านยองแยงส่วนหนึ่งเนี่ยเขาดีใจนะ ยังมี คุณจะคุณจรูนยวนแม่เป็นชาวนาในพื้นที่บอกว่า หมู่บ้านยองแยงก็กังวลใจเพราะว่าน้ำในคลองธรรมชาติเริ่มแห้งเหือดแทบจะไม่มีน้ำให้สู่เข้านาแล้วช่วงนี้ฝน ทิ้งช่วงมานานนับเดือนขณะที่นาของชาวนาหลายคนก็หว่านข้าวไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนต้นข้าวก็กำลังงามและต้องการน้ำหล่อเลี้ยงเป็นอย่างมากตอนนี้ก็รอความหวังเดียวก็คือฝนที่ตกลงมาที่จะช่วยให้นาข้าวมีน้ำมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวเนี่ยแหละค่ะก็ทราบว่าพายุจะเข้าก็รู้สึกดีใจนะคะอันนี้อันนี้มองในมุมว่า มองในมุมของคนที่เขาประสบเรื่องของภัยแล้งนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาเยอะมาเกินจนท่วมนะคะ มาพอให้ชาวนาได้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงข้าวได้ทำนากันนะ นี่นะคะ ทีนี้ต่อไปที่เวียดนามเลยนะคะ พายุโซนร้อนวิภาเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ที่จะพัดขึ้นฝั่งบริเวณตอนเหนือของเวียดนามก็คือเริ่มในเช้าวันนี้ใช่ไหมคะก็คือเช้าวันอังคารวันนี้พายุวิภาก็อยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองไฮฟองประมาณหกสิบกิโลเมตรแล้วก็ความเร็วลมสูงสุดหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ กรมอุตุ ของเวียดนามเขาก็คาดว่าหลังจากพายุวิภาเนี่ยพัดขึ้นฝั่งในจังหวัดฮึงเอียนแล้วก็นินบินเนี่ยคาดว่าพายุก็มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในคืนวันนี้แหละจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือว่ามีความเสียหายใดๆที่อยู่ในเมืองไฮฟองนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนะคะมินจิงของเวียดนามเขาก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ชายฝั่งพร้อมเตือนว่าพายุวิภาอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มนะคะส่วนสายการบินต่างๆก็ยกเลิกแล้วก็ปรับตารางเที่ยวบินจำนวนมากนะคะเขาก็ระดมทหาร สามจุดห้า แสนนายรับมือจากพายุวิภาที่จะขึ้นฝั่งตอนเหนือของบ้านเขานี่แหละคือเวียดนามเนี่ยมีแนวชายฝั่งยาวที่ทอดยาวติดกับทะเลจีนใต้แล้วก็มักจะต้องเจอกับพายุไต้ฝุ่นเป็นประจำแล้วก็จะสร้างความเสียหายร้ายแรงเลยนะคะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพายุไต้ฝุ่นยางิก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณสามร้อยคนแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมากเขาก็ต้องมีการรับมือให้พร้อมนั่นเองนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยบ้านเราก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปต่างประเทศกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชม ต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรื่องของ เอ่อ ครัวการกุศลในกาซาที่ปิดตัวลงนะคะท่ามกลางวิกฤตที่ขาดแคลนอาหารที่รุนแรงขึ้นนะคะ ครัวการกุศลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งของชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นหลายพันคนในกาซากลางนะคะแต่ว่าได้หยุดดำเนินการแล้วค่ะโดยมีรายงานว่าครัวที่เคยให้บริการในเมืองเดอีอันบารานะคะก็ปิดตัวลงเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพราะว่าไม่มีเสบียงอาหารเหลืออยู่นั่นเอง อาบูฮัมชาฟราวาสนะคะผู้ดูแลครัวนี้บอกว่าครัวเขาเนี่ยเปิดทำการทุกวันตั้งแต่สงครามเริ่มแต่ว่าตอนนี้ต้องปิดไปถึงสองสัปดาห์เพราะว่าไม่มีวัตถุดิบหรือว่าอาหาร วิกฤตสงครามเนี่ยผลักดันพื้นที่นี้เข้าใกล้ ในภาวะที่เรียกว่าชาวบ้านเนี่ยที่เคยมาเข้าแถวรอรับอาหารต่างก็กลับไปมือเปล่าค่ะก็ผิดหวังเลยนะคะชาวปาเลสไตน์หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตยากลำบากคือเขาต้องอดอยากไม่มีอาหารไม่มีน้ำดื่มด้วยแม้แต่แป้งที่เคยเป็นอาหารหลักก็หาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าถ้ามีเนี่ยราคาก็แพงเกินกว่าที่เขาจะไปมีกำลังซื้อนั่นเองเพราะว่าสงครามก็เริ่มมาตั้งแต่เจ็ดตุลาคมปีหกหกนะคะท่านผู้ชม ในขณะเดียวกันนะคะน้ำสะอาดก็ขาดแคลนอย่างหนักในกาซาชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นกว่าสองล้านคนเพราะว่าระบบน้ำสุขาภิบาลโดนทำลายจากสงครามที่ดำเนินมาหลายเดือนอิสราเอลก็ยังคงขัดขวางการส่งเชื้อเพลิงแล้วก็การซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานนะคะ หลายคนต้องพึ่งพาการส่งน้ำด้วยรถบรรทุกที่มาเป็นครั้งคราวท่านผู้ชมขาดอาหารไม่พอขาดน้ำด้วยนี่ลำบากเลยเมื่อรถบรรทุกน้ำมาถึงคนจำนวนมากที่สิ้นหวังเนี่ยเขาก็ต้องเรียกว่ากรูเข้าไปพร้อมกับภาชนะต่างๆเพื่อไปตักน้ำเอย่านะคะเขาเป็นหญิงพลัดถิ่นคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเขาต้องออกไปตักน้ำเองเพราะสามีของเขาเนี่ยถูกยิงขณะที่ไปรอรับน้ำเนี่ยไปรอรับน้ำก็โดนยิงนะคะเธอบอกว่าบางครั้งพวกเขาก็มีน้ำ เออเขาเรียกว่ามีน้ำใช้ไม่ถึง สี่ห้า วันท่ามกลางอากาศร้อนแล้วก็ภาวะสงครามนั่นเองนะคะ มีคนขับรถบรรทุกวัย สามสิบเอ็ด ปีจากเมืองราฟาเป็นคนที่ตระเวนส่งน้ำตามค่ายต่างๆตั้งแต่สงครามก็เล่าว่าสถานการณ์ของผู้คนลำบากมากไม่มีถังเก็บน้ำไม่มีอะไรให้คนใช้เก็บน้ำได้เลยเขายังบอกอีกว่าสถานการณ์นี้ทำให้เขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนั่นเองค่ะ ส่วนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเลยนะที่กาซานะคะชาวกาซาอพยพออกจากบ้านเรือนพร้อมกับทรัพย์สินหลังจากกองทัพอิสราเอลมีคำสั่งให้อพยพในพื้นที่บางส่วนของกาซากลางก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่อิสราเอลแทบไม่เคยส่งกำลังภาคพื้นเข้าไปปฏิบัติการแล้วก็เป็นที่ตั้งขององค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งที่พยายามจะไปแจกจ่ายความช่วยเหลือ คำสั่งอพยพนี้ตัดเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองเดอีอันบาลาทางตอนกลางกับเมืองราฟาและข่านยูนิตในตอนใต้ กองทัพก็ย้ำว่าคำสั่งอพยพสำหรับทางตอนเหนือของกาซาด้วยชาวเมืองหลายคนเนี่ยเกิดความกังวลค่ะว่าฉันจะไปที่ไหนนะคะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ในกาซาถูกสั่งอพยพแล้วเจ้าหน้าที่สหประชาชาติกำลังติดต่อกับทางการอิสราเอลเพื่อขอความชัดเจนว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของสหประชาชาติจะได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้หรือไม่ คำสั่งอพยพนี้ก็ล่าสุดนี้นะคะจะขัดขวางการเคลื่อนย้ายของกลุ่มช่วยเหลือแล้วก็พลเรือนในกาซาอย่างรุนแรงนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะเออแล้วก็เพิ่มเติมนะคะว่ามี ยี่สิบแปด ชาตินะคะเขาก็ออกมาร่วมเรียกร้องให้ยุติสงครามกาซาทันทีนะคะมีแถลงการร่วมของประเทศ ยี่สิบแปด ประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น รวมไปถึงสหราชอาณาจักรแคนาดาญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็อีกหลายประเทศในยุโรปที่มีการเปิดเผยเมื่อวานนี้เรียกร้องให้ยุติสงครามในฉนวนกาซาทันทีก็สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงขึ้นของพันธมิตรขณะที่อิสราเอลก็เผชิญกับการโดดเดี่ยวที่เพิ่มมากขึ้นในเวทีโลก รัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศที่ร่วมลงนามบอกว่าความทุกข์ทรมานของพลเรือนในกาซารุนแรงถึงระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พวกเขายังประณามการจำกัดการเข้าถึงความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรม แถลงการบอกว่าการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์กว่า แปดร้อย คนที่เกิดขึ้นในขณะที่การเข้าถึงความช่วยเหลือเมื่อเร็วๆนี้ตามข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของกาซาและสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวนั่นเอง คือรูปแบบการแจกจ่ายความช่วยเหลือของรัฐบาลอิสราเอลคืออันตรายทำให้เกิดความไม่มั่นคงและทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของชาวกาซากระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลออกมาปฏิเสธคำวิจารณ์เหล่านี้ค่ะ โดยบอกว่าแถลงการนี้ไม่เชื่อมโยงกับความเป็นจริง และส่งสัญญาณที่ผิดไปยังกลุ่มฮามาส พร้อมกล่าวหาว่าฮามาสเป็นฝ่ายที่ทำให้สงครามยืดเยื้อเพราะปฏิเสธที่จะยอมรับข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราว และปล่อยตัวประกันที่อิสราเอลให้การสนับสนุน โอเรนนะคะ ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลโพสต์บน X เลยว่าฮามาสเป็นฝ่ายเดียวที่ต้องรับผิดชอบต่อความต่อเนื่องของสงครามและความทุกข์ทรมานของทั้งสองฝ่ายนะคะ ด้านไมค์ฮักคาบีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำอิสราเอลก็ปฏิเสธแถลงการนี้ ซึ่งหลายประเทศที่ร่วมลงนามก็เป็นพันธมิตรของสหรัฐ ก็โพสต์บน X ว่าน่ารังเกียจและบอกว่าประเทศเหล่านี้ควรไปกดดันพวกฮามาสที่ป่าเถื่อนแทนด้านเยอรมนีที่ไม่ได้ร่วมลงนามแถลงการนี้ โยฮัน วาเดฟู รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีก็โพสต์ใน X ว่าเขาได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลเมื่อวันจันทร์ แล้วก็แสดงความกังวลอย่างยิ่งกับสถานการณ์มนุษยธรรมอันเลวร้ายในกาซา ขณะที่ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลก็ขยายวงกว้างขึ้น พร้อมเรียกร้องให้อิสราเอลปฏิบัติตามข้อตกลงกับสหภาพยุโรปเพื่อให้ความช่วยเหลือสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้มากขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องที่โลกก็จับตามองอยู่นะคะ เพราะว่าก็ยืดเยื้อมานาน จนทำให้ประชาชนเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้เป็นรบในสงครามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนสูงวัยเป็นเด็กหรือผู้หญิงเนี่ยเขาขาดแคลนทั้งยาอาหาร ยารักษาโรคต่างๆ จากที่เรานำเสนอมาเป็นปีๆแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่ะปิดท้ายที่รัสเซียค่ะ รัสเซียระดมโจมตีทางอากาศกับยูเครนครั้งใหญ่ในรอบหลายเดือนนะคะ รัสเซียเปิดฉากโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งกับยูเครนในรอบหลายเดือน เมื่อคืนวันจันทร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันจันทร์ แล้วก็พุ่งเป้าไปที่หลายภูมิภาคทั่วประเทศ กรุงเคียฟเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักค่ะ ในกรุงเคียฟการโจมตีเริ่มขึ้นหลังจากเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ดำเนินไปจนถึงประมาณหกนาฬิกาสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวเมืองจากเสียงปืน เสียงเครื่องยนต์ เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วเมืองเป็นเวลาหลายชั่วโมงค่ะ ที่มูทาคาเชนโกเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทางทหารของเคียฟบอกว่าการโจมตีครั้งนี้สร้างความเสียหายใน หก เขตของเมือง โดยมีเขตดานิสกี้ได้รับผลกระทบหนักสุดทำให้โรงเรียนอนุบาลซูเปอร์มาร์เก็ตโกดังสินค้าเกิดไฟไหม้ ส่วนในเขตเชฟชีนคิฟสกี้โดรนก็พุ่งชนทางเข้าสถานีรถไฟใต้ดินรูเคียนิฟกาขณะที่ผู้คนกำลังหลบภัยอยู่ในตอนนั้นด้วยนะคะในภาพที่เกิดขึ้น มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะที่เขาระบุมาแล้วก็บาดเจ็บเจ็ดรายในเมืองหลวงรวมถึงเด็กที่ได้รับบาดเจ็บหลายจุดการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งแรกต่อกรุงเคียฟนับตั้งแต่ผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเดินทางไปเยือนเมื่อวันจันทร์ที่แล้วซึ่งกองกำลังรัสเซียก็หยุดการโจมตีทางอากาศต่อเมืองหลวง หลังการเยือนนี้ไปหลายวันนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวต่างประเทศนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ